อ้าวสวัสดีครับ อันนี้เป็นวิชาออกแบบเกมนะครับ นี่เราก็มา กันที่โปรแกรม Scratch อีกเหมือนเดิมนะครับปิดไปก่อน อันนี้ขอให้เปลี่ยนตรงนี้นะครับ บางทีเข้ามาอาจจะเป็นภาษาไทยตรงนี้นะครับ ให้เปลี่ยนเป็นอังกฤษนะครับ ให้หมดนะครับ เพราะว่า บางทีคำสั่งบางตัว เขาแปลเป็นไทยแล้วมันจะงงๆนะ นะครับ ใช้ภาษาอังกฤษดีกว่า มันจะได้ เหมือนกันกับที่ผมใช้นี่แหละครับ นี่ครั้งก่อนๆเราก็ มีเรื่องของการทำ sprite แล้วก็ background นะครับ แล้วก็การ มีในบางคลิปแล้วก็สอนการชนกันไปแล้วนะครับ จริงๆอ่ะแค่นั้นอ่ะเราก็สามารถทำเกมได้เล็กๆน้อยๆนะครับ แล้วรับค่าจากคีย์บอร์ด นี้ถ้าเกิดว่า เราไม่ได้มีคีย์บอร์ด user ใช้เล่นบนมือถือ ก็ต้องใช้กดคลิกเอาใช่ไหมคลิก นะครับ ก็มีหลายแบบนะครับครับ มีอีเวนต์ก่อน ปึ๊บ จะมี when sprite click อันนี้ก็อันหนึ่งนะครับ เมื่อเรากดคลิกที่ sprite นี่ แล้วจะให้เกิดอะไรขึ้นแล้วก็เขียนต่อข้างล่างตรงนี้มานะครับ ก็ตัวอย่างเช่น ถ้าผมจะให้พอคลิกไปแล้วให้เขาพูดฮัลโหล2 วินี่นะครับอ่ะลองดูปุ๊บ อ่ะพอคลิกไปที่ sprite ปุ๊บเขาพูดฮัลโหลนะครับเข้าเงื่อนไขนี้นะครับ นะ นะครับ ก็จะมีอีกว่า เรื่อง ของการลากมันจะมีการลากอยู่นะครับ มันจะมีเขียนว่า draggable นะครับ อยู่ไหนวะ อันนี้ อีเวนต์นะครับ หาไม่เจอ หาไม่เจอครับจำเอาไม่เป็นไรงั้นติดไว้ก่อนเรื่อง draggable เดี๋ยวเอาไว้ คราวหน้าเอาคลิกก่อนนะครับ นี่เราไปดูอีกอย่างหนึ่งนะครับ ที่เราจะ มาในเรื่องนี้ครับ คือเรื่องของการ boardcast นะครับ boardcast ถ้าเราปรับตรงนี้เป็นภาษาไทยเนี่ยมันจะแปลว่า ไม่มีภาษาไทย ปึ๊บ มันจะแปลว่ากระจายนะมันจะเป็นเหมือนเหตุการณ์กระจาย ก็มันอาจจะงงๆหน่อยครับ เพราะว่าเขาแปลแบบแปลตรงตัวนะครับเหมือนใช้ Google แปล เรากลับมาเป็นอังกฤษของเราดีกว่า ปิดตัวเล่นไป boardcast นะครับ อันนี้นะครับ ก็คือเหมือนกับว่าเป็นการส่งค่าระหว่าง sprite นะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องมี sprite 2ตัวก่อน ลบออกไปก่อน สมมติ ผมจะเพิ่ม sprite อีก sprite หนึ่ง มาที่ตรงนี้นะครับ มาที่ตรง sprite หนึ่งแล้วก็บวก บวกบวกบวก บวกเข้าไป choose sprite เอาละตรงนี้ก็จะมีให้เลือกนะครับ เอาเป็น อะไรสักอย่างสมมุติเอาละกัน นะครับ เอาเป็น Apple เมื่อกี้ก็ได้สมมติApple นี่ มาไหม มาแล้วมี sprite 2ตัวนะครับ เป็นแมวอันหนึง sprite Apple อันหนึ่งนะครับ นี้ผมจะ พอกดไปที่ Apple แล้วให้แมวพูดฮัลโหลนะครับ ก็ผมก็กลับไป กดตรงนี้เราจะเห็นว่าตรงนี้ sprite ตรงนี้เขาจะเปลี่ยน เป็น Apple ถ้าเกิดลากตรงนี้ sprite ก็จะเป็น แมวนะครับ ก็ เราก็ลองที่ Event นะครับ แล้วก็ when sprite click นี่นะครับ เมื่อเรากดคลิกที่ sprite แล้วให้ส่ง เราจะให้เปลี่ยน เราจะให้แมวพูด ปรากฏว่าถ้าเราพูด แต่เราทำเขียนแบบเมื่อกี้ มันจะเป็น Apple พูด ไม่ใช่แมวพูด เราอยากให้แมวมันพูด เราต้องไปที่ boardcast message 1 ลากออกมาปรับอย่างนี้นะครับ ซึ่งเราจะสามารถตั้งชื่อ message ของเราก็ได้นะ อันนี้สมมุติว่าผมคลิกไปที่ message ตรงนี้นะครับ เราขึ้น new message อาจจะเป็น cat say ปุ๊บ นี่ คือพอกดไปปุ๊บเราให้แมวพูดนะครับ แล้วก็เปิดกลับไปที่ sprite แมวรูปแมวนะครับ sprite รูปแมวนะครับ sprite รูปแมวเนี่ย เราอาจจะนี้ไม่ได้ใช้แล้วเอาออกไปนะครับ เราจะใช้ boardcast นะครับ when I receive ตรงนี้แทนนะ boardcast จะอยู่กลุ่มนี้นะสามอันนี้ when I receive boardcast นี่ เมื่อแมวตัวนี้รับคำว่า รับ boardcast คำว่า cat say ออกมา แล้วให้เขา ค่อย say hello นะครับ อาจจะเห็นว่า มีโค้ดแค่นี้นะครับดูที่ตัว Apple นะจะมีแค่นี้สองก้อน แล้วก็แมวก็จะมีแค่นี้2ก้อนนะครับ พอเรากดคลิกที่ Apple แมวก็จะพูดนะครับ ปึ้ง ซึ่งอันนี้เราจะไปดัดแปลงได้ สมมติว่าตรงนี้เปลี่ยนเป็นปุ่มขึ้นลงซ้ายขวาหรือกระโดด พอคลิกเข้าไปแล้วไปควบคุมแมวตรงนี้แทน นะครับ แต่อันเนี้ยยังไม่ได้มีตรงนี้เลย งั้นอาจจะ เพิ่ม อ่ะเดี๋ยวเราลองดูแล้วกันนะครับอาจจะเพิ่มเงื่อนไขอะไรที่ทำให้กดตรงนี้ได้ นะครับ ฮัลโหลอย่างนี้เห็นไหม นะครับ อ่ะงั้นเดี๋ยวเรา อาจจะฮัลโหลก่อนหนึ่งที นะครับตอนนี้ฮัลโหลหนึ่งทีพอกดที่นี่ก็จะฮัลโหลอีกทีหนึ่ง อย่างนี้นะครับ อาจจะนี้อาจจะเขียนว่าคลิก คลิก ที่ Apple สิ พอคลิกที่ Apple ตรงนี้ก็เป็นฮัลโหลอะไรเงี้ยครับ ถ้าหรืออาจจะให้มันอาจจะเป็นรูปสื่อการสอนก็ได้นะให้มันเรียงกันเป็น Apple กล้วยมะละกอนะจิ้มไปที่ ไอ้นี่ก็พูดว่า Apple จิ้มที่กล้วยนี่ก็พูดว่า banana อะไรอย่างเงี้ย นะลอง เอาง่ายๆนี้ก่อน จิ้มไป sprite หนึ่งแล้วสั่งงานอีก sprite หนึ่งได้ก่อนโอเคเดี๋ยวเอา เท่านี้ก่อนแล้วกันแล้วเดี๋ยวค่อยไปประกอบร่างเป็นเกมใหญ่ๆอีกทีหนึ่งนะครับ